บึ้ม โอ้โหกี่คิววันเนี่ยโอ้โหไงล่ะ เรียกจรวดมาลง นี่แหละคือความ เทพซ่าในภาคนี้ครับ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม Battlefield V ตอนนี้คนกลับมาเล่นเกือบแสนคนแล้วเพราะเกมลดราคาหนักมากครับก่อนที่จะลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare 3 เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับมีทั้ง 2 แบบครับทั้งใช้ UID หรือว่าใช้แบบ ID Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ Battlefield อีกหนึ่งภาคที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานและเป็นที่จดจำของใครหลายๆคนนะในส่วนของซีรีส์ Battlefield ครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ move on จากภาคนี้ด้วยซ้ำแม้ว่ายุคนี้จะมี Battlefield 2.2 แล้วนะครับก็ในส่วน Battlefield V ตอนนี้ลดราคานะครับก็เป็นตัวอะไรนะ Defiant ปะ Edition นะครับก็ซื้อแล้วค่อนข้างคุ้มอยู่ราคาหลักร้อยกว่าบาทนะลดเกิน 90% นะครับก็ใครที่อยากจัดนะครับผมก็แนะนำไปจัดกันเป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะครับใครที่อยากเริ่มต้น Battlefield ที่รู้สึกว่ามัน balance ในหลายๆอย่างผมว่าภาคนี้เป็นหนึ่งภาคที่ตอบโจทย์มากๆนะครับซึ่งสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งซื้อเกมเข้ามาแล้วเข้ามาดูผมนะครับผมแนะนำคุณจะเล่นBattlefield V โดยที่เจอโปรน้อยที่สุดมีโอกาสเจอโปรน้อยที่สุดนะคือไม่ใช่ว่าไม่เจอนะคือปกติถ้าคุณกด multiplayer ตรงเนี้ยโอกาสที่คุณจะเจอโปรมันเยอะมากดังนั้นคุณกด Community Game ครับ แล้วก็อันนี้คือโหมดที่อยากเล่นก็สามารถเลือกได้นะอยากเล่นโหมดอะไรซึ่งปกติผมเล่นเกมเนี้ยผมจะเล่น Breakthrough เป็นหลัก นะครับเนี่ยก็สามารถเลือกได้ Conquest Breakthrough อะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ชื่นชอบซึ่งผมแนะนำสองโหมดนั่นแหละนะครับสนุกดีนะครับซึ่ง ping ก็ยังมีเซิร์ฟบ้านเราอยู่ ping ค่อนข้างดีไม่แย่มากนะครับใครที่อยากเล่นก็สามารถ เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับเซิร์ฟก็มีค่อนข้างเยอะมากนะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมครับว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นภาคเนี้ยผมไปดูว่าผมเล่นล่าสุดตอนไหนอะประมาณ <laughs> ต้นเดือนมกรา ปีที่แล้วอะครับ ทางนี้ก็นะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับใครที่ หวังแบบปืนยุคใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะเป็นปืนยุคเก่าหมดนะ โอ้ สไลด์ได้กด X 2ทีเป็นสไลด์นะครับโหแล้วผมไม่เล่นนานมากเลย นะซึ่งภาพในเกมถามว่าสวยไหมก็ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยยังสวยอยู่เลยซึ่งนี้เป็น Breakthrough นะ โอเคโอเคแล้วเพื่อนเราตายหมดเลยเหรอ เห็นคนละสไลด์ก่อนสไลด์ก่อน เมื่อไม่ถึง โอ้อยู่ไกลมาก โอเคเราเกิดมาต่อ มีคนเรียกจรวดมาลงใช่ไหมของเพื่อนเราปะ บึ้ม คิวขึ้นไหม2 คิวครับไม่เยอะเท่าไหร่ หามุมยิงไป ซึ่งส่วนตัวถามว่าภาพสวยไหมก็ยังสวยอยู่นะ ไม่เล่นนานเลยนะ โอเค นั่นไงคน โอเคโหเสียงยิงก็ยังคล้องแข้งคล้องแข้งเหมือนเดิมนะ ตอนยิงได้มันจะคลิ้งอะไรอย่างเงี้ย โว้ โหมองยากอยู่แล้วก็เป็นหนึ่งภาคที่มองยากครับใครที่เล่นแบบตัวแบบใส่ชุดเนียนๆนี่คือมองเห็นยากมากป่ะเรามองไม่เห็นไม่ได้เล่นนาน <laughs> เหมือนเซิร์ฟนี้จะแบน snipe ด้วยนะซึ่งแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็จะแบนไม่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำลองอ่านดีๆด้วยนะว่าแบนอะไรอะไรอย่างนี้นะ โอ้ ไหนไม่เล่นนานเลยผม มีคนวะ มองอยู่ โดนหนึ่งนัด มองคนไว้ครับ ไม่เล่นนานนะอาจจะเล่นง่อยๆหน่อยนะทุกคนนะ สุดหมดอีก ยาเทียนัดด้วย ผมว่าเอา แต่เพื่อดันแล้วนะ ดันต่อแล้วกันครับเล่นสไนดันด้วยผมว่า อ้าวปาระเบิดไปได้คิวเฉย คำนวณมาแล้วอ่ะ แล้วก็ภาคนี้เป็นหนึ่งภาคที่มีระบบอะไรนะ squad นะฮะต้องเอาปืนมาใช้แล้วมั้งมีปืนใช่ป่ะเพื่อนอ้าวลองเอา snipe เล่นจริงเหรอเนี่ย ต้องปืนพกยิงอ่ะระยะนี้เอ้ยนั่นนะคน แล้วผมยิงอะไรผมเนี่ย โอเค โทษทีเพื่อนไม่เล่นนานนะ ขวาก็น่าจะมี เรามี artillery อยู่ปะ ถ้าเราเรียกลงแต่ตอนนี้แต้มจะหมดแล้วผมว่าลงดีกว่า artillery มาครับ
My squad needs air support.
เคลียร์นะครับ เดินใส่เลย เอา โดนแหละรถถังโอเค artillery โดนอยู่นะ แล้วก็โดนยากอยู่เล่นปืนที่เราเล่นเหมือนเดิมแล้วกันเดี๋ยวทีมไว้นะ โอเคมา โดนบ้างไหมนะได้คิวอยู่ฮะ artillery โหยังไม่ชินเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ชินมาก <laughs> เข้าใจครับไม่ได้เล่นนานนะครับเล่นแต่2042ไงมันเล่นคนละแบบกันเลยนะ โอ เค แล้วทหารในภาคนี้ก็จะมียาแค่อันเดียวนะครับถ้าไม่ใช่หมอนะ <laughs> พูดปุ๊บรถถังยิงใส่หน้าเลย หมอชุบหน่อยครับ ขอบคุณครับ โหมันยิงแบบไม่ออกเลยอะ ไม่มีมุมยิงเลย ไอตัวนี้ก็ยิงกับผมไม่หยุดเลย ผมว่าต้องเรียกควันมาลง ไม่พออีก 7,500 บาทเลย โอเค reload งั้นทำไมจึ๊บจึ๊บ อันนี้คือเม้มจัดเลยฮะ ด้านขวายิงมาใช่ไหม ผมอยากยิงซ้ายมากเลยอะ มันอยู่ไหนวะ กระสุนน้อยมากปืนสงครามโลกครับจำใจ เลือดไม่มีแล้ว เพื่อนเราอ้อมขวามาฮะ ถือว่าโอเคอยู่ เราต้องเข้า point อ่ะ โอเค ต้องกด X นะผมก็จะกด C จะกดอะไรเนอะ สวยอยู่ โอเค ไปเพื่อนลุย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  รถถัง บึ้มไปดิ สวย บึ้มไปสวยมากแลกกันครับคนกับรถถัง รถถังระเบิดไปละเมื่อกี้โยนไม้ใส่ครับ สวยอยู่แล้วเพื่อนชุบด้วยโอเค นี่คือเราจะมาเยอะตอนสุดท้ายนะ โอเคเข้า point ครับ มองคนไว้ มีคนยิงมาผมเห็นละเห็นรูละ ตาย โอเค reload ฝั่งตรงข้ามมี อย่าให้มันมาเสริมนะครับก็ต้องยิงเผื่อหน่อยฮะกระสุนมันช้านะ โอเคอุ้ยสวยมาก นึกว่าศัตรู อ๋อจ้าจ้าศัตรูมาข้างหลังครับ ผมรอเพื่อนชุบโอ้โหแล้วแต้มเราจะหมดแล้วนะแต่ว่า เพื่อนเราเอาจนได้ปะเนี่ย ยึดได้อยู่ โอ้โหมัน artillery ใส่นี่หว่า จะย้ายบ้านไปไหนอะ reload หมดแล้วเพื่อน ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ แพ้ไปก่อน1เกม ต่อไปน่าจะเป็นฝั่ง defense ครับ หรือเปล่านะไม่มั่นใจยิงมา18ตัวโอเคโอเคถือว่าเรา warm ก่อนเรา warm มือก่อนแต่คนเล่นเยอะดีครับสนุกดี ว้าวแล้วได้ด่านใหญ่ซะด้วยสิครับโอ้โห ฝั่งรับเนาะโอเค let's go ไปครับโอเค ป้องกันครับ กับในส่วนของอะไรนะอิโวจิมะปะด่านนี้ โอเคเป็นอีกหนึ่งด่านที่ หลายๆคนเล่นภาคนี้ก็น่าจะชื่นชอบนะฮะแล้วก็ผมก็น่าจะโดนเครื่องบินยิงตาย ใน3โดนเปล่าอันนี้มันรัวได้นี่ใช่ไหม โอเครัวได้นะไม่ต้องกดรัวๆนะครับ กดค้างไปเลย นี่เราควรจะมาเซตจุดนะซึ่งภาคนี้ก็เป็นภาคที่สามารถสร้าง เนี่ยนู่นนี่นั่นได้นะครับ มันก็จะมี quest ด้วยนะเนี่ย quest รายวันอะไรอย่างเงี้ย แม้ว่าหลายๆคนน่าจะเสียดายนะที่แบบภาคนี้ไม่ได้แบบทำอะไรต่อแล้วนะครับแต่ก็เข้าใจได้นะ แหมเขาก็ไปทำ202แล้วไง นี่ทำใจนะทุกคน โยนวางไว้วางไว้ ยิงหน่อยไหมอ่ะ โอเค บึ้มไปดิครับ ขับมาตรงๆอย่างนี้ ยิงดิครับรออะไรล่ะอัดหน้าไป หน้าได้ปะสวยไปหนึ่ง โดนด้วย เรารออะไรล่ะครับ บึ้มไปอีกยังไม่บึ้มเหรอ หนีไปละ เอ้า มีคนถังบินล่วงครับเมื่อกี้ เอ้าอะไรวะน่ะ
敵を目標に近づけるな。
อ๋อคนยังน้อยอยู่ไง นี่เขาบุกไหนอะ โอ้ปืนระยะนี้ ประมาณนี้ปั้งเข้าไปคำนวณแล้ว ไม่ถึงเหรอประมาณนี้เลยแล้วกันนะ ซ้ายมา โอ้ โอเคซ้ายรถมาแล้ว ต้องฮิวก่อนโอ้ โอเคฮิวโอ้โหฮิวไม่ว่ารถถังมาเป็นคันเลยครับ ตอนนี้คือคนเข้ามาแล้วเหรอ ยังไม่เห็นคนเลยแล้วเพื่อนเรายิงไม่หยุด นั่งรถถังเห็นละ I see the enemy
そこだ、注意だ。
ไปหนึ่งนัดไม่โดนด้วย อึ๊บ โอเคยิงติดรถถังไป โดนคนนะเมื่อกี้ มันมีคนซ่อมนี่หว่า โอเค I see โอเค ลุยครับ ยิงคนนี่แหละฮะ นี่เราขึ้นไม่ได้แต่เราวิ่งเข้าใส่ได้ วิ่งเข้าใส่ใน3 2สวัสดีครับ
爆弾設置。
บัมเข้าไปฮะเรียบร้อยฮะ <laughs> เพื่อนยิงมันเพื่อนนั่นแหละ ตอนนี้คือไม่มีคนเลยอะคนแค่ฝั่งละ10 13 14คนเองมันก็จะไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะ โห
この目標を渡すな。
ประตูไม่ดันมาเลยเด แต่ผมเห็นเรือแล้วครับ เรือมาจอดเร็ว หาความเหมือไป โอ้โหมาตั้งไกล <laughs> อุตส่าห์ขับเรือมาตั้งไกล โอ้โหบอกเลยว่าเศร้า นะเอาติดออกก่อนโอเค เรียบร้อยครับขับมาคนเดียว เหมือนจะเห็นคนนะข้างหน้า อะไรเพื่อน โอเค ว่าเพื่อนเรายิงไม่หยุดเลยตอนนี้ ไม่เห็นคนละ
この目標を守れ。
หมดแล้ววะ หมดแล้ว รถถังครับ
そこに敵の戦車兵だ。
เย้ยลงไปน่าจะไม่รอด สวัสดีครับ
爆薬を設置。
โอ้49นะ ผมจะระเบิดละนัดเดียวระเบิดเลยแต่น่าจะไม่ได้ละ เฮ้ยแล้วมันดันเข้ามากันแล้วดิ อยู่ไหนวะข้างล่างแน่เลย รถถังไม่น่าใช่รถถังมันยิงเราได้ไง โอเค รีโหลด โอ้โหเนี่ย ผมบอกแล้วว่ารถถังมันยิงผมใด ยิงมามีคนเต็มเลย อุ้ยได้เฉย ว่ะเดือดว่ะ เย้ยรถถังโลกัน รถถังอยู่หน้าเลยแหละ ขับมาหน่อยไหม
爆薬で
บั้มเข้าไปหนึ่งที โอ้มันได้แค่นี้จริงอ่ะ รถถังสองคันนะดิ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ
一歩も譲るな。
เปลี่ยนจุดกันใหม่ครับโดนยึดเรียบร้อย แต่คนมันไม่เยอะอ่ะมันไม่เดือดเลยดิโอ้โหโคตรเศร้า คนบางทีมันต้องเยอะกว่านี้นะครับแต่บางห้องก็อย่างเงี้ยบางทีพอแพ้ปุ๊บหรือจบเกมปุ๊บเขาก็ออกกันเลยนะครับมันทำให้แบบคนหายไปเลย โซเศร้า โอ้โหระยะนี้ยิงได้ด้วยเหรอ ยิงกดอ่ะไม่ได้หวังผลนะดูกระสุนมันไม่ตรงเลย โดนมานัดหนึ่ง กระสุนไม่ตรงเลยพี่ชาย โดนเฉย แต่ผมดูจากทีมแล้วผมว่าฝั่งนู้นไม่น่าเข้ามาแล้วล่ะนะครับ แม้นมันจะน่าเบื่อมากเลยทุกคนหาห้องใหม่เล่นดีกว่า มาอ้าวหาห้องใหม่ครับแต่ว่ารอบนี้โอ้โหจุดสุดท้ายแล้วมั้ยเนี่ย ใกล้แล้วใกล้จุดสุดท้ายแล้วครับเป็นฝั่งบุกครับ โอเคเข้ามายึดจุดเลยฮะ กระสุนหมดรีโหลด สวัสดีครับมา แต่ภาคนี้อีกหนึ่งข้อดีครับก็คือไม่มีบอท นี่คืออาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับ ใครที่เป็นผู้เล่นนะครับก็รับประกันว่าไม่มีบอทให้คุณได้ยิงแน่นอน ทุกคนที่คุณยิงมนุษย์ทั้งนั้นนะฮะโอ้ยเพื่อนตายปะเนี่ยรอเฉย reload ยังไม่ตายเลยเนี่ยมันนอนยิงอยู่เอายังมีคนอยู่อีกเหรอ โอ้สุดยอดแต่มีคนชุบครับสบายใจไป reload โอเคโอ้ ไม่เอาดิเพื่อน แล้วเขาเลงอะไรกันอยู่นะข้างนอก โอเคน่าจะมีตัวอยู่ สวัสดีครับ โอ้ปืนไฟ แผดเผากันไปเลย โอเค ยิงกดไปครับยิงกดโอ้เราได้ด้วยไงเนี่ยยิงทะลุควันอย่างเงี้ยแหละฮะโอกาสโดนแบนเยอะมาก <laughs> อะไรเพื่อนนัดเดียว ตายตาย เนี่ยพอเนี่ยนี่คือความเดือดของ Battlefield V นะครับเนี่ยแหละความเดือดมากๆนะ ขึ้นบนดีไหม จะรอดไหมขึ้นบนเนี่ย โอเคชุบเพื่อนก่อน ขึ้นบนรอดเปล่าไม่รู้แต่ชุบเพื่อนก่อนนะครับ กระสุนละ5นัดสุดท้ายครับผม หมดแล้วบ้างตรงนี้ อ้าวแล้วนั่นมาจากไหนนะ ตรงนี้เคลียร์ใช่ไหม เคลียร์แล้วครับ แปลบี เอากระสุนโมเล่วะดิ เอาบีเพื่อน เราแย่งหัวสควอตเข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> ก็เขาไม่ยึดสักทีไม่เขาไม่นี่สักที โอ้แล้วกระสุนผมไม่เหลือแล้ววะเดี๋ยวเราต้องเก็บกระสุนก่อนนะ เก็บศูนย์ก่อนครับกระสุนไม่เหลือแล้วครับนี่ฝั่งหนึ่งก็เยอะนะครับเต็มเลยฝั่งละ32นะฮะแต่แบบมันดูอลังการกว่าแล้วมันก็ดูไม่แบบ มีคน โอเคมีคนอีกตัวหนึ่งได้ยินอยู่ แต่ไม่ทัน ไปครับลุยอ้าวอันนี้อะไรนี่โอเค ไปลุยบีกันต่อ เล่นหมอมั้งฮะ จะได้เดินยิงครับ หมอภาคนี้ก็เน้น hip fire มากๆนะ hip fire จริงๆนะ โอเคคือเดินเนี่ยอย่างเงี้ยได้เลยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการแต่งปืนด้วยนะ ทั้งภาคนี้ไม่ได้แต่งปืนแบบแต่งแบบ ติด grip ติดอะไรนะมันจะเป็นการแบบ เหมือนแบบไอ้นี่มากกว่า อัพคลาสของปืนนะครับว่าจะเป็นสายไหนอะไรเงี้ยภาคนี้จะเป็นอย่างนี้มากกว่านะ รถถังเหรอโอเค เบิดไปเลยเพื่อนนั่นแหละ ชุบมาก่อนหนึ่งที เป็นอีกหนึ่งคลาสที่ปั๊มได้เยอะมากนะ มันจะปั๊มได้เยอะมากเนี่ยดูแต้มดิ เนี่ยกดเล่นเล่นโยนโยนนะโยนยาไปนะแต้มขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยใครจะตายอุ้ย โอเคใครจะตายก็ฮิวไปฮิวโยนโยน เนี่ยฮิวไป ทำอะไรเยอะครับแต่เรายึดได้แล้วนี่โอ้ เอามีคนตายอีก ผมมาแล้วเพื่อน มีคนด้านขวามีคนด้านขวา โอเค มาไปจุดสุดท้ายแล้วปะ อ่ะอ๋อมันยังมีคนไม่ไป ก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปจุดต่อไปฮะ จุดสุดท้ายนี่เป็นจุดที่สูงสุดของเกาะนะครับ เราต้องขึ้นมาปักธงปะเนี่ยจุดสุดท้ายครับมาแล้ว เรามีอาทิไอ้นี่ด้วย เรามีอะไรนะจรวดใช่ปะ เนี่ยจรวดได้ใช้แน่ฮะ โอเค ซึ่งจะใช้ตอนไหนเราควรใช้เลยไหม
Capturons cet objectif.
โยนยาฮะ โอ้โหระยะนี้เราเสียเปรียบมาก เพราะว่ามันเป็นระยะกลางถึงไกลครับ อย่างเราเป็นหมอนี่คือ ไม่ใช่ระยะใกล้คือเล่นลำบากแต่เพื่อนน่าชุบครับเท่าที่ดู สวยมากครับ เราควรเรียกอันนี้ลงมาลงเลยไหม สุดหมดเย้ย โอเค reload โอเค ชุบก่อนเย้ยมีคนข้างหน้าเมื่อกี้เห็นแล้วครับไม่ทัน <laughs> เห็นแล้วครับว่ามีคนข้างหน้า โอ้แล้วเพื่อนเราขึ้นมาฝั่งนี้แล้วเหรอ ไวจังอะ โอเคด้านซ้ายเยอะอยู่ อ้อมได้ครับ เดี๋ยวผมบอกอะแมปภาคนี้มันออกแบบมาดีฮะ โอเค เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน มีของลงนะแต่ว่าผมยังไม่ลงตอนไหนดี โอ้ reload อยู่เพื่อนก่อน มาแล้วปะ จรวดลงไปหนึ่งที่บึ้มบึ้ม โอเคเรียบร้อยฮะ ยิงมาก่อน มีตัวอยู่ เราเรียกลงมาไหมอ่ะตรงนั้นอ่ะ ใช่ตรงนั้นปะวะ อ่ะตรงนั้นแหละ
Requesting a JV2 airstrike on this location.
โดนแน่นอน โอเค เรียกของมาแล้วโยนย้ายเพื่อนก่อนโอ้โยนย้ายเพื่อนเราก็ตาย เรามาดูของลงกันว่ามันจะสวยขนาดไหนครับทุกคน เพราะจุดเมื่อกี้น่าจะเป็นจุดที่ได้แน่นอนแหละ เอาเพื่อนชุบพอดี มารอดูกันจรวดมาตอนไหนเนี่ย เร็ว มาแล้วจรวดมาแล้ว บึ้ม โอ้โหกี่คิววันเนี่ยโอ้โหไงล่ะ เรียกจรวดมาลง นี่แหละคือความ เทพซ่าในภาคนี้ครับ สวยครับเดี๋ยวจุดครับ ทีรี่มีคนใช้ไปแล้ว ชุบไม่ได้ดิ ชุบไม่ต้องยิง น่าจะชนะเลยมั้งเนี่ยเอาดีดูแล้ว โอเคฝั่งนู้นก็ทีรี่เหมือนกัน ยึดครับโฮไว้โฮไว้โฮไว้ โอ้ยเพื่อนแล้วผมโยนยาอย่างเดียวเลย ไม่ได้ชนได้ชุบแล้วครับ ชุบจะรอดไม่น่ารอดอ่ะถ้าผมชุบผมตายแน่เครื่องบินมา โอเค อันนี้ได้ยังได้แล้ว เรียกของลงหน่อยเพื่อน อ้าว เรียกลงตรงนี้เลยอะเอ้ยแล้วผมเรียกอะไรที่ supply drop เหรอ ผมเรียกผิดอันมั้ยเนี่ย ใช่ฮะผมเรียกผิด <laughs> เห็นแต้มเรา 28,000 ได้เรียกผิดอันครับ น่าชนะแล้วมั้งดูจากแต้มฮะ มันต้องเรียกอันนี้แล้วผมเรียก supply drop ทำไมฝั่งนู้นก็เรียกเหมือนกัน เราก็ตายเหมือนกันครับฝั่งนู้นก็มีนะแต่เรียบร้อยยึดเสร็จจบเกมครับทุกคน เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับสำหรับในส่วน Battlefield V นะครับนี่คือความมันความเดือดนะครับใครอยากเล่นก็แนะนำ ซื้อเลยราคานี้แล้วนะครับยังมีคนเล่นอยู่แน่นอน แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนกลับมาเล่นเยอะมากแต่ก็ ปกติคนเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับใครที่ชอบสงครามโลกที่2นะครับชอบ Battlefield ภาคนี้เป็นภาคที่ตอบโจทย์ลดราคาขนาดนี้จัดกันเลยครับทุกคนโอเควันนี้มาด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้เห็นครับ27 คิวครับโอเคสวัสดีครับ